TRAP Member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณสศินิพา คุณปกป้อง คุณนาฟแชท คุณสกายเลดคุณเลสเซนอีวิลคุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสิทธิโชค และคุณสายฟรี V8 มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
การเดียนเนี่ย
พอเราการเดียน
โอ้
ป้อง
กูเริ่มก่อน
ถ้ามึงกากูก็มีโก
เจ๊งดีเฮียแขนโปรเทค
สองสาม
ถ้ามีกูจะได้โกเกน
กลายหมดแล้วกลัวอะไรเล่นวะ
เปลี่ยนสี่เปลี่ยนสี่ หนึ่ง สอง
กาหมดนี่คือกูไม่มีเหี้ยอะไรเล่นจริงจังเลย
สาม สี่ บีลีฟอีกแล้ว
ไม่ต้องกากเลย
บีลีฟทุกรอบเลย
อะไร แค่อีเมียหรอกบางทีแล้ว
มันเขียนอยู่เนี่ยว่าถ้าฮิตจะได้กลัวเกม
อ่ะ
ถ้ามึงต้องการให้หมดถ้ามึงกลัวมึงการให้หมดแต่กูไม่กลัวกูตีเสี่ยงเลย
อือฮึ
ได้ไม่กลัวไม่กลัวเข้ามาไม่เป็นไรกล้าเลย เยอะประสบการณ์
เอาที่เริ่มก่อน
เริ่มเนาะ
เท่าไหร่ห้า
เทิร์นจั่ว
ไหลเป็นขี้เลยกูวะ
ไลท์จั่ว
ปลาดีไหมนะไม่ปลาแล้วกันสงสาร
มาเอาให้สุด
ตี
อะไรวะ
เข้าเลย
ถ้ามึงกันปุ๊บมึงเดี๋ยวมือออกไปสี่
ฮิวฮิวฮิว
ตีไป
เทิร์นจั่ว
โอ้ไม่สนุกเลย
9,000
เข้าเลย
ไม่มีอะไรเสีย
เดี๋ยวกูไปกินเยอะคอร์ส
ตี ร้อยอะ
อือฮึ15ป่ะ
ใช่
ตี
ลงสนามแป๊บนึงนะ
เป็นเหี้ยอะไร
เรียง
ลงสนามโดยการ์ดสองใบแล้วก็เรียง
บอกเป็นไอ้ลุง
ไว้บนสุดกล่องการ์ด
ตีคอง
แบบไหนก็ได้
เรียงแบบไหนก็ได้เรียงตะแคงเรียงทะแยง
กูตีแล้วหนีอย่างเดียว
โอ้คู่คอมโบ
เดี๋ยวเจ๊
ทำอะไรได้เนี่ย
ขับความก่อนด้วยนะทุเรศใช่ไหม
เราการ์ดเหล่านั้นไว้บนดูการ์ดสองใบแล้วก็จั่วการ์ดเรียงการ์ดเหมือนกันแต่ได้จั่ว
ถ้าคิดได้โกง
เปิดก่อนเปิดก่อนตาม skill อ่ะ
คือ
แล้วก็จั่ว
คืออาวุธมันอ่ะคือเวลาตี
โอเคไม่น่าเชื่อเลย
แต่ถ้าอาวุธไม่มี
ทำนายอนาคตไง
เอาเราก็ดิงตองไอ้สัตว์
Perfect Future ตีดิ
เข้าเลย
เข้าไปดิเลย
เด็กแม่งเปลืองมือไป
ฮิวเลย
มันเล่นง่ายจะตายไหมกูไม่รู้มึงคิดอะไร
ไม่คิดอะไรเหี้ยอ่ะ
19
ไลเช็คพวกทิกเกอร์บวก5,000
ตี
โกงชิบหาย
Perfect Future อันนี้บวกไป15,000
อ่าฮะ
ปล่อยให้ไปเล่นต่อ
24 24บวก7,000
รับไม่ได้
ตอนนั้นแหละ
ไม่บอกเนี่ยมึงใจเย็น
รอ
ฮิตไม่ใช่เหรอ
ยังไม่บวก
รันเทคได้แล้ว
เฮ้ย
ก็กูนอนไปเลยเถอะ
ตีทีนึงคิดตีไว้
ยาวๆ
อ่าได้หนึ่งเม็ดปลาได้ไหม
เอ้ยอันนี้ไลฟ์ก่อน
ทำมือสั่นเลยไม่ได้ปลาแล้วปลาไป
อยู่ในช่วงไลฟ์
ภาษีจ่ายไปไม่เห็นคุ้มเลย
สองตัว นี่นะมูฟออกไปเลย แล้วก็ไลฟ์
ไม่ได้ช่วยเลยเว้ยตอนนี้
กิฟ
โอ้ยเข้า เอาไม่ปลาใช่ไหม นี่ไงได้หนึ่งเม็ดแล้ว
ลง กันบาร์ สกิลคว่ำ
เกี่ยวมึงแม่ง
บาร์หนึ่ง
แล้วแม่งแต่ละอย่างไอ้สัตว์เอ้ย
เสิร์ชอาเลสเตอร์
อ่าเนี่ยกูวางในเคาน์เตอร์แล้ว
มึงรู้ได้ไงมึงนี่มันฉลาด
ห้ามไลฟ์สาม
ทำไมยิ่งฟันยิ่ง
ลงสับเล็กก่อนอาเลสเตอร์
เอาไม่ก็มึงดู
มีอาเลสเตอร์สองตัวห้ามไลฟ์สาม
ถ้ากูไม่ปากาปลาไม่ได้
สกิลลงมา
ไม่พากา
ตีอีกรอบนึงตีอีกรอบนึง
ห้ามแตน
เออมันไม่มีตัวตีแล้วไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้ว
อ้าวตีอีกรอบไม่ได้แล้ว
ตีแล้วไม่ได้ไงไม่ได้ชักกลับไง มันชักกลับได้โดนเกียร์
ข้าง
ซึม
แวน 9,000
ใช้กลับคืออะไรใช้กลับคืออะไร
ซึม
ไม่มันคืออาวุธเวลามันตีใช่ไหม ปกติมันจะใช้ต่อได้
เฮ้ยทำให้ตีได้ไม่ใช้โคกีได้
ใช้ไปแล้ว
ใช่แล้ว
เซอร์ครั้งเหรอ
เออ
เสร็จละครั้ง
12
ซึมซึมไอ้เหี้ยมัน
เอาเนี่ยไม่มีเคาน์เตอร์แล้ว
ซึมแม่งไม่กันไอ้เหี้ยเอ้ย
2 4 15,000 2ได้
ไม่ยอม
ใช่เหรอวะเออสองได้สองได้
ด้วยไม่ได้
ชี้พลังข้างหมด ไม่มีอะไร
ถ้าทีไม่กันไปเรื่อยมันก็ปาอะไรไม่ได้เลย
24 โซ1 3 4 2 ที
ตอนนี้กูเป็นผู้ควบคุมบอร์ด
กูเกือบลืมแล้วซีโร่มันให้คีเรียไม่ได้เอ้ยเฮียทำกูต้องให้คีแวนวะ
หนึ่ง
แม่งมีไพ่หมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ก็มีสองอย่างมึงก็ต้องเอาดาบแล้วก็ปลาเลี้ยง
ไม่ได้ไม่ได้กูสาม
แต่ถ้าทีไม่
จบ
กัน
ห้ามไลน์ห้ามแตนเรียลุก
ทำไมจะปลาอะไรไม่ได้
ปาได้มันไม่ได้ถึง
ป่าได้ไม่ใช่ไงได้แต่บวกพลัง
ได้ถึงทุกคน
ไม่ได้
ฝากแชร์แทนแขน
มึงดูมันบวกเท่าไหร่
ฝากแชร์แทนแขน เข้าให้ตีได้เยอะก็พอแล้วไอ้เนี่ยมันตียิ่งเข้าเยอะเท่าไหร่มันยิ่งตีแรงเกินหลังๆมึงจะได้เปรียบ
แต่ถ้ามันไม่ฮิตมาเมื่อไหร่
แต่ถ้ามึงไม่ฮิตแล้วอ่ะ
ไม่หาย
จ่ายดำเกิน
ตีหนึ่งก็ เอาเดี๋ยวมาให้กูดิ
อือฮึ
อย่าใส่20เลย
มันสี่สี่สี่ตัวเกม
ตัวหนึ่ง
ไอ้การปอดเล็กปอดน้อย
บวกห้าเอ้า
นินจามันเป็นยังไง
เท่าไหร่
ตีทีเดียวชนะ
ทีเดียวหลับ
ตาย
พี่ฝากลงในนี้หน่อยไอ้ลิงก์ของสินค้าตัวนี้
เท่าไหร่
แล้วก็ทำเป็น ใน Shopee
เข้าใจ
เวลาลงสินค้าพวกนี้
ต่อ
ต้องลงพวกลิงก์สินค้าให้ลูกค้า
ไม่รู้มากไม่ตีแบบ ตีก็เฮียแล้ว
ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
9,000ใช่ป่ะ
มีอย่างนั้น
ตีละ12
เท่าไหร่นะ
ว่าเราว่า
เลเซอร์ดีไหม
12ไป เข้าเลยเนาะ พลังจั่ว
มันน่าจะเอาโล่ไปกันในเชนลิงเดียว
ไม่มีอะไร ไม่บาสไม่บาส สับ29โอเคจบ โดนหน่วงเหมือนกันนะ โอ้โหไหลกวาง
ไหลกวางเลย
น่ารักสุด
เท่ปะ
ๆไม่ใช่กูเล่นกูเล่นทำมาคุ
พี่
เลยซ้ายว่ะ
ไล่เลเจนมันเหมือน
ตัวนี้
ตีเสือได้ไงเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
19
ร้อน
กาดไม่หมด มันขึ้นแต่แยก
ได้หมดเลย9 12 12สองได้
เออ
เขียนอยู่ที่เด็กอยู่นี่ โอ้โห ขึ้นอยู่ร้อย22 34โอบา
รอที
ไอ้24เหรอตัว
ไม่บอกทั้งหมด
โกงไอ้เหี้ยมึงโปะปะเนี่ย
โอ้ดิรออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ล้วงมาจากห
กูต้องถามมันถึงจะบอก
ำโอ้แล้วมันทำห้ามลุกได้ไอ้พีเรียนแม่งง่อยอยู่เป็นกวางโง่เลยเนี่ย เป็นอิมพีเรียลคุกกี้เลยนะ
อิมพีเรียลคุกกี้เนี่ย
หมวกก่อนนี่เอารูปแบบ
เปิดไปไม่ได้ใช้หรอก
มึงได้เป็นอิมพีเรียลคุกกี้แน่บอกเลย
มันบวกแค่หนึ่ง
ให้ใครอ๋อเทคเรียนใช่ไหม
ใช่เทคเรียน
ถ้าไม่กัด คือสีฟ้า
มันเอาพีชอย่างเดียว
ที่แบบ สองขีด 27
พีจี
อืม
ใจใจเคลียร์
มันมั่นใจอยู่แล้วไง
มั่นใจมันออกอยู่แล้วแหละ
บ้า
ตายแน่
ยังไม่ได้เพิ่มสต็อกป่ะเนี่ย
อย่างนั้น
ยังไงก็ตาย
ว่าตอนทำกูรู้เรื่อง
ตันบาว
20ไม่ถึง
เท่าไหร่
17
12
22
FD ที่ FD นี้ไม่รู้อ่ะ
เพิ่งมาวันนี้เพิ่งบอก
เท่าไหร่
อันนี้บวกไป
ว่านี้มันไม่เข้า
ไม่ได้32
พีจี กดไป
ไม่
จอ
แล้วต้องเพิ่มไหมอ่ะ
12ขอ5 17
กล่องเท่าไหร่
12วัน
กล่องเท่าไหร่ กล่องละตอนนี้ตั้งมาเท่าไหร่700
สองได้
ตั้ง700ได้
กล่อง
ชอบ
คนละเจ๊คนมาบัดดี้เหมือนเดิมนะ
คิดแล้วเว้ย
ชี้เผาฟังหมด ชี้เผาฟัง
ยังไม่กลับนะกลับมา
24เอ้ยไม่ใช่24 29